สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนิยายเรื่องครั้งนี้ผมมีสามีในวันสิ้นโลกนะครับนิยายลิขสิทธิ์แท้โดย Suratip tk นิยายหมวด Boy Love ฝากผู้ชมผู้ฟังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บทที่ 34 คนคุ้นเคย หลังจากที่ถูกพาดพิงเต็มสิบได้แต่นั่งเงียบๆเพื่อสงบสติอารมณ์ตนเองโยนระเบิดมาขนาดนี้หากเขาไม่พูดอะไรก็คงจะกลายเป็นคนผิดเข้าจริงๆขอแทรกหน่อยแล้วกันนะทนฟังมาพอแล้วทว่าก่อนที่คนตัวเล็กจะได้เอ่ยปากอะไรคนข้างๆที่คิ้วกระตุกแทนคนรักก็อดที่จะเอ่ยออกมาด้วยบรรยากาศกดดันไม่ได้ ผู้นำค่ายรัฐเริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆที่จริงแล้วเขาก็ไม่อยากให้คนของขุนพลโมเห็นกัน แต่เพราะความโลภครอบงำทำให้ไม่ต้องการที่จะหยุดกอไผ่ไว้ถึงอย่างไรหากมีเรื่องเขาก็คิดจะโยนความผิดให้กอไผ่อยู่แล้ว ดังนั้นเขาจะไม่มีความเสี่ยงอะไรแต่ทว่าไม่คิดว่าเมื่อกอไผ่พาดพิงไปถึงเด็กหนุ่มที่นั่งข้างๆกลับเป็นขุนพลที่ออกหน้าแทนซึ่งมันทำให้เกมเปลี่ยนไปอย่างแท้จริงหากให้หัวหน้าค่ายของทางนั้นออกหน้าก็เท่ากับว่าคนที่จะต้องรับเรื่องของทางนี้ก็ต้องเป็นระดับหัวหน้าแน่นอนอยู่แล้ว ค่ะคุณขุนพลขออภัยด้วยครับทางเราจะทำความเข้าใจกับคนทางนี้ใหม่เองครับหัวหน้าค่ายไม่กล้าฟังคำพูดของขุนพล ดังนั้นเขาจึงรีบเอ่ยตัดบทและมองไปยังกอไผ่อย่างคาดโทษ ทว่ากอไผ่ยังทำหน้ารู้สึกเสียใจอยู่อย่างนั้นมันทำให้เขาอยากจะจับแม่คนนี้ตีก้นให้แดงไปด้วยฝ่ามือจริงๆมองไล่ไปยังหน้าอกของอีกฝ่ายก็รู้สึกว่าแต่ตีก้นคงไม่พอ คืนนี้เขาจะลงโทษอีกฝ่ายให้หนักมือหน่อยจะได้รู้ว่าไม่ควรจะไปแสดงตัวต่อหน้าคนป่าเถื่อนอย่างพวกขุนพล จะปล่อยไปก็ได้แต่เรื่องยารักษาถ้าพวกเราเป็นคนของรัฐมาก่อนกินภาษีประชาชนมาตลอดการรักษาให้กับประชาชนที่เสียเงินมาจ้างพวกคุณผมไม่คิดว่าแปลกกลับกันคุณควรละอายที่เอาแต่เรียกร้องให้ประชาชนช่วยเหลือกันเองเพราะที่ผ่านมาพวกผมไม่ได้อะไรฟรีๆจากประชาชนมาก่อนเพิ่งน้ำพักน้ำแรงของตนเองและแน่นอนว่าพวกผมเป็นลูกค้ารายใหญ่ให้พวกคุณรีดไถมาตลอดเพราะเงินดีก็ต้องจ่ายภาษีมากขึ้น ดังนั้นแล้วการที่ร้องขอความเมตตาให้ประชาชนช่วยเหลือกันเองมันควรเป็นวันที่พวกคุณหมดปัญญาแล้วช่วยละอายใจเวลาที่พูดอะไรเห็น แก่ตัวด้วยขุนพลจงใจใช้ประโยคยืดยาวตำหนิไปทางกอไผ่ แน่นอนว่าเขาไม่ได้ว่าทุกคนคนของเขามากมายสหายของเขาก็เยอะที่เป็นคนของรัฐทว่าคนพวกนั้นน่านับถือในสายตาของเขาหลายคนที่นี่ก็เช่นกันทำงานภายใต้คำสั่งรับใช้ประชาชนอย่างเต็มความสามารถเขาล้วนแต่นับถือคนพวกนั้นจากใจจริงด้วยรู้ดีว่าภายในหนองน้ำลึกคงมีปลาบางตัวที่ทำตัวผิดแผกคิดว่าตนเองเป็นนกแล้วกระโจนเหนือน้ำเรียกสายตาของนักล่าให้ดูถูกดูแคลน ดังนั้นเขาจึงไม่เอาความไม่พอใจลงกับค่ายนี้ไปทั้งหมดเลือกที่จะตำหนิและสั่งสอนกอไผ่อย่างโจ่งแจ้งและคาดหวังว่าคนอื่นๆจะช่วยหยุดการกระทำของเธอได้ไม่อย่างนั้น นักล่าที่รอเชือดทิ้งอย่างเขาอาจจะอดใจไม่ไหวก็เป็นได้ อึกเมื่อถูกตำหนิอย่างรุนแรงและไม่อาจจะแก้ตัวได้กอไผ่ได้แต่ชะงักงันเธอก็เก็บความโกรธเอาไว้ก่อนจะตีหน้าเศร้าน้ำตาหยดเล็กๆไหลรินออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ขอโทษค่ะฉันผิดเองฉันคิดน้อยไปคิดว่าวันสิ้นโลกมาถึงทุกๆคนจะร่วมมือกันต่อสู้และเอาชนะไปด้วยกันฉันไม่ได้แบ่งแยกเข้าว่าใครเป็นของคนรัฐหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นมนุษย์เหมือนกันกอไผ่พูดได้น่าสงสารมาก แต่ในสายตาของขุนพลมันทำให้เขารู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้สำนึกเลย พอทีหยุดพูดไร้สาระดูเหมือนว่าหัวหน้าค่ายจะยังรู้สึกจับสังเกตความรู้สึกผู้อื่นเขารีบเบรกก่อนจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากกว่านี้ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ไม่พอใจอะไรกอไผ่รู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนคิดน้อยและหวังดีต่อประชาชนโดยไม่มีอะไรแอบแฝงอีกอย่างเขาในฐานะของผู้นำย่อมต้องการให้มีการร่วมมือร่วมใจในแนวนั้นอยู่แล้วเขาต้องการปลุกระดมความรักชาติและความเป็นมนุษย์ของทุกคนให้ออกมาไม่อย่างนั้นทุกๆ8 นาฬิกาเขาคงไม่ออกกฎเข้มงวดให้ทุกคนในค่ายยืนเคารพความเป็นคนของตนเองทุกๆวันหรอก นอกจากนี้เขาก็ต้องการที่จะรวมค่ายของขุนพลมาด้วยกันเพราะทางนั้นมีทรัพยากรที่ดีมากๆไว้ในครอบครองคนมากกว่า40ใน100เป็นผู้ใช้พลังและมีความสามารถทว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดังนั้นเขาทำได้แค่ใช้ความร่วมมือเช่นนี้เท่านั้นแม้จะไม่พอใจแต่ก็ต้องเก็บงำหวังไว้ว่าสักวันพวกเขาจะแกร่งกว่าแล้วก็เอาชนะพวกขุนพลได้ถึงเวลานั้นเขาจะสั่งสอนให้ทางนั้นเปลี่ยนจากนักธุรกิจมาเป็นผู้เปี่ยมด้วยอุดมการณ์ก็คงไม่ยากไป เมื่อถูกดุกอไผ่ก็ทำหน้าเสียใจเธอร้องให้เงียบๆดูแล้วน่าสงสารบทบาทนี้ทำให้คนที่มองอยู่สงสารเธออย่างมากพวกเขามองไปยังเต็มสิบตามสายตาววรของกอไผ่แต่ก็พบเพียงความเฉยชาเท่านั้นยิ่งทำให้ในสายตาของพวกเขาแม้ว่าความงามจะเทียบชั้นกันได้แต่ความจริงใจใสซื่อและความเป็นคนดีนั้นเต็มสิบติดลบไปแล้ว แต่เต็มสิบไม่ได้สนใจสายตาของคนอื่นๆเขาแต่ไปที่หลังมือของคนรักให้อารมณ์เย็นลงเขารู้ว่าขุนพลโมเหเพราะเป็นเรื่องของเขาหากเป็นเรื่องของคนอื่นขุนพลคงไม่ออกตัวเองเพราะมันน่ารำคาญเกินไป ดังนั้นเต็มสิบจึงรู้สึกขอบคุณอีกคนที่คอยอยู่เบื้องหลังกันดับการธนูที่เพ่งเล็งมายังเขาออกไป เพราะความไม่พอใจนี้ทำให้งานเลี้ยงกร่อยลงทุกๆคนทยอยออกจากงานเลี้ยงหลังจากที่กลุ่มของขุนพลยืนยันจะออกไปพักผ่อน คืนนั้นมีคำสั่งเรียกตัวกอไผ่ไปลงโทษอย่างกระทันหันคีรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากการที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับค่ายที่แข็งแกร่งอย่างนั้นทำให้หัวหน้าค่ายรู้สึกไม่พอใจส่วนตัวและเป็นคนที่จะมอบบทลงโทษให้ทหารในสังกัดด้วยตนเอง ดังนั้นวันนี้เขาจึงได้แต่เดินเตร็ดเตร่อยู่คนเดียวเพราะรู้สึกนอนไม่หลับ โอ้ยบ้าเอ้ยทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยถ้าสิ่งที่แกบอกไม่จริงขึ้นมาฉันจะบีบคอแกให้ตายไปเลยเสียงที่แสดงความไม่พอใจดังขึ้นเบาๆราวกับคนกระซิบทำให้คีฟังอย่างสนใจ เชื่อฉันไอเด็กไร้คันนั่นฉันจำมันได้อย่างแน่นอนถ้ามันไม่ใช่ไอ้เต็มสิบลูกเลี้ยงเวรฉันจะให้แกเตะ10 ทีก็ได้ หวังว่ามันจะคือลูกเลี้ยงแกจริงๆเราจะได้อยู่สุขสบายเสียที่แกพาเมียกับลูกฉันไปด้วยนะโว้ย ได้แน่นอน ไอเด็กนั่นเป็นคนโง่ถ้าฉันพูดอะไรมันต้องทำแน่ๆอีกอย่างผัวมันรวย ดังนั้นมันต้องมาอาหารดีๆกินแน่ ลูกเลี้ยงแกคงสวยมากไม่งั้นจะเกาะคนรวยอยู่ได้ยังไง สวยมากนะเรื่องจริงขนาดฉันจะคิดจะข่มขืนมันเลยเสียดายมันถูกซื้อตัวไปก่อน อยากเห็นขึ้นมาแล้วว่ะ อยากเห็นก็รีบๆสิว่าถ้าเกาะไอ้เด็กโง่เต็มสิบมันได้ครอบครัวฉันกับครอบครัวแกสบายแน่ เสียงกระซิบกระซาบและอวดดีนั่นทำให้คีสนใจ ยิ่งตรงคำว่าเต็มสิบที่พูดออกมานั่นทำให้เขานึกไปถึงเด็กหนุ่มที่มีใบหน้างดงามและชื่อว่าเต็มสิบอย่างช่วยไม่ได้ ดังนั้นคีจึงออกจากที่ซ่อนไปหาทั้งสองคนจนทำให้ทางนั้นแตกตื่น เอาละใครจะเล่าให้ฟังด้วยว่าเต็มสิบที่พูดถึงนั่นคือใครกันคีเอ่ยเสียงเข้ม ในสายตาของประชาชนและคนของรัฐบาลนั้นน่ากลัวโดยเฉพาะกับคนมียศอย่างคี ดังนั้นเมื่อถูกข่มขู่พวกเขาก็กลัวจนฉี่จะราดแล้วเมื่อถูกถามจึงบอกความจริงออกไปทั้งหมด ถ้าพวกเราแค่จะไปดูเต็มสิบลูกเลี้ยงเท่านั้นเห็นเจ้านั่นอยู่ดีกินดีก็เลยอยากเข้าไปทักทาย เต็มสิบ ครับเมื่อกลางวันเห็นเดินไปกับคนสูงใหญ่ แต่ว่ามีคนคุ้มกันเต็มไปหมดก็เลยไม่สามารถเข้าหาได้ครับ คนที่มีตาเล็กๆหน้าเรียวๆตัวขาวๆใช่ไหมแม้จะเชื่อมั่นมากกว่า 100% ทว่าคีกลับต้องการที่จะยืนยันให้ชัดเจนเสียก่อน ใช่ครับใช่เลยไอ้ลูกคนนี้โง่ๆแต่สวยมากครับมันเป็นผู้ชายแต่อ้อนแอนยิ่งกว่าผู้หญิงตอนนั้นที่มันเกิดอุบัติเหตุคนที่ชนมันยังหลงในรูปร่างของมัน เขาขอซื้อเจ้านั่นได้เงินเป็นล้านเลยครับโชคดีสุดๆเลยผมเป็นพ่อเลี้ยงบงอยากให้ลูกสุขสบายก็เลยขาย ก็เลยปล่อยให้ลูกอยู่กับคนรวยผมคิดว่าผมเห็นเจ้าคนรวยนั่นด้วยนะครับแต่มันดุเกินไปเลยคิดจะไปทักทายกับลูกเลี้ยงดีกว่าคนเป็นพ่อเลี้ยงพูดอย่างเมามันเมื่อคีเอ่ยลักษณะของเต็มสิบออกมา คุณเป็นพ่อเลี้ยงส่วนขุนพลก็คงจะเป็นคนที่ขับรถชนและซื้อตัวเต็มสิบไปสินะคีเอ่ยพึมพำอย่างไรก็ตามเขารู้สึกไม่ชอบใจเล็กน้อยกับการกระทำของคนเป็นพ่อเลี้ยงแม้ว่าจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันทว่าการขายลูกชายให้คนอื่นนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ลูกผู้ชายสมควรทำทว่าคีไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเดาะลิ้นก่อนจะคลี่ยิ้มออกมาหากว่าเขาพาคนที่เป็นพ่อเลี้ยงคนนี้ไปหาอีกฝ่ายได้เขาอาจจะได้ผลประโยชน์ทางแรกถ้าทั้งสองคนเป็นพ่อเลี้ยงและลูกเลี้ยงที่รักกันดีเขาจะกลายเป็นคนที่มีบุญคุณต่ออีกฝ่ายถ้าหากในอนาคตมีเรื่องต้องรบกวนก็สามารถใช้ความเป็นบุญคุณต่อกันนี้เอ่ยถามได้แต่ถ้าทั้งสองเป็นพ่อลูกที่เกลียดกันเข้าใส่เขาก็จะใช้ประโยชน์นี้แก้แค้นไอ้คนที่มีสีหน้าเย่อหยิ่งนั้นให้มันรู้สึกหงุดหงิดใจจะนอกแตกตายไปโทษฐานที่มันทำให้เขาอยากได้แต่ไม่ได้โทษฐานที่มันเอาตนเองมาเปรียบเทียบกับคนของเขาโทษฐานที่มันกล้ามองคนอื่นนอกจากเขา ผมรู้จักคนที่ชื่อเต็มสิบอยู่พอดีเดี๋ยวจะพาคุณไปตอนเช้าแล้วกันคีเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม เขาเลือกที่จะพาคนเป็นพ่อเลี้ยงไปในตอนเช้าเพราะตอนนั้นคนคงเยอะกว่านี้สักขีพยานเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันเพราะหากว่าอีกฝ่ายคิดจะปิดปากทันในตอนกลางคืนง่ายกว่าอยู่แล้วหากเป็นตอนกลางวันถ้าทางนั้นกล้าที่จะฆ่าคนพ่อก็คงต้องเจอกับเรื่องน่าปวดหัวไปอีกนานคำพูดคนถ้าฟังครั้งเดียวไม่รู้สึกแต่ถ้าพูดทุกๆวันผ่านไปไหนมาไหนมีแต่คนรังเกียจนั่นก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย ขณะที่คีกำลังวางแผนร้ายอยู่นั้นค่ำคืนอันเร่าร้อนและบทลงโทษของผู้นำค่ายกับทหารหญิงในสังกัดของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นพายุที่โหมกระหน่ำจบลงอย่างรวดเร็วเป็นเพราะว่าคนเป็นเจ้าของค่ายนั้นมีอายุมากประมาณหนึ่งแล้ว ดังนั้นการที่เขายังทำได้อย่างรุนแรงเช่นนี้ถือว่าเขาแข็งแรงอย่างมากแล้ว กอไผ่ยันตัวเองที่ตอนนี้ร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยของความรุนแรงขึ้นมามองไปที่หน้าของคู่นอนอย่างรังเกียจแวบหนึ่งแม้ว่าเธอจะเสพติดการมีเพศสัมพันธ์ทว่าเธอก็เลือกหน้าตาเหมือนกันนอกจากนี้อีกฝ่ายยังทำรุนแรงและไม่ให้เกียรติเธอจนเธอเจ็บระบมไปทั่วร่างเขายังเป็นคนเดียวที่ชอบเล่นกับประตูหน้าและประตูหลังพร้อมกันทำให้เธอแทบอ้วก โชคดีเพียงอย่างเดียวคือมันไม่อึด ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องทนกับมันมากนัก ล้างเนื้อล้างตัวเสร็จหญิงสาวก็มองไปรอบๆอย่างระมัดระวังในห้องของผู้นำค่ายอย่างนี้นับว่าปลอดภัยเพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าออกตามใจชอบอีกอย่างเจ้านั่นสลบเหมือดเป็นปลาตายคงไม่ตื่นขึ้นมาง่ายๆแน่คิดได้ดังนั้นก็ใช้พลังพาตนเองเข้าไปยังมิติที่มีหนุ่มรูปงามรออยู่ ใบหน้าคมเข้มเรียบตึงบรรยากาศกดดันแปลกๆทำให้กอไผ่ต้องค่อยๆเข้าไป ท่านพี่ท่านพี่โกรธน้องอีกแล้วหรือข้าน้องทำไปเพื่อให้มีอำนาจในฐานนี้ท่านพี่ก็รู้ดีว่าน้องทำเพื่อใครกอไผ่ร้องครวญเข้าใจไปว่าอีกฝ่ายกำลังหึงหวงตน ชายรูปงามที่ได้ยินก็ย่นคิ้วเล็กน้อยก่อนจะอ้าแขนรับอีกฝ่ายเข้ามาในอ้อมกอดแม้ว่าทุกทีเขาจะหึงหวงอีกฝ่ายที่แล่นไปเสียตัวให้คนนั้นคนนี้ทีแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นที่ทำให้เขากังวล อันที่จริงแล้วภัยคุกคามที่เห็นวันนี้นั้นไม่ได้มากเท่าไหร่นัก แต่ในใจกลับรู้สึกประหลาดขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เพราะต้องการที่จะสะสมพลัง ดังนั้นเขาจึงต้องเล่นกับโลกนี้ไปเรื่อยๆก่อนที่จะละทิ้งไปหาโลกอื่นเพื่อดูดซับพลังแห่งความสิ้นหวังของผู้คน ใช่แล้วที่จริงเขาคือราชาปีศาจตนหนึ่งที่สามารถลักลอบเข้ามาในโลกที่เปราะบางเช่นนี้ได้อันที่จริงจากที่เขาแอบสำรวจมานานก็พบว่าโลกนี้ผู้คนอ่อนแอมากและพลังที่เขาเหลืออยู่เพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นนรกเขาสามารถทำให้คนทั่วโลกนี้เกิดความรู้สึกสิ้นหวังในชีวิตเพราะนั่นคือต้นกำเนิดแห่งพลังของเขานี่คือเหตุผลที่เขาทำให้เรื่องราวมันค่อยเป็นค่อยไปทำให้มนุษย์ตัวจ้อยรู้สึกว่าตนเองกำลังมีความหวังแล้วก็ดับฝันครั้งแล้วครั้งเล่าเก็บเกี่ยวความรู้สึกของมนุษย์ให้มากที่สุด ไม่คิดว่าขนาดตนเองลักลอบเข้ามาโดยไม่ให้ผู้ดูแลโลกรับรู้ยังจะทำพลาดไปเล็กน้อยไอ้เจ้าผู้ดูแลโลกนี้มันดันทำมาตรการป้องกันเอาไว้เสียด้วยแม้ว่าจะเป็นโลกเล็กๆและมีมาตรการที่เปราะบางทว่ามาตรการนั้นกลับทำให้มนุษย์มีพลังแปลกๆและสามารถต่อสู้ได้สร้างความหวังให้พวกมันอีกครั้ง แต่มันก็ค่อนข้างเข้าทางเขาเหมือนกันแม้ว่าจะไม่ได้รับพลังมารวดเดียวจบแต่กลับได้ความสิ้นหวังที่ต่อเนื่องและยาวนานแทน ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนแผนเล็กน้อย ทว่าสิ่งที่เขาเห็นวันนี้ทำให้เขาคิดอีกมุมเลยทีเดียว ไม่คิดว่าไอ้ผู้ดูแลจะทิ้งความสามารถดีๆอย่างสร้างยาเอาไว้ด้วยไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนถ้าเกิดว่ามันสามารถผลิตยาดีๆกว่านี้ได้ไม่เท่ากับว่าพลังแห่งความสิ้นหวังที่เขาจะได้รับมันจะน้อยลงไปอีกหรือไง โชคดีที่หลังจากให้หญิงงามนามกอไผ่สอบถามไปและพบว่ามันกินพลังมากเกินกว่าที่จะผลิตได้เยอะๆความไม่สบายใจก็ลดลงเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่อาจจะวางใจได้มากอยู่ดี ท่านพี่อย่าโกรธเลยนะกอไผ่ทำเสียงออดอ้อนเรียกอีกคนให้หันมาสนใจได้หญิงสาวยิ้มหวานอย่างเอาอกเอาใจ อันที่จริงเธอคนนี้ไม่ได้รู้เลยว่าตนเองเป็นเครื่องมือถูกหลอกใช้พลังจริงๆของเจ้าตัวคือพลังมิติซึ่งเหมาะกับการซ่อนตัวเขาจึงเข้ามาอาศัยอยู่และทำตัวเป็นคนรักของอีกฝ่ายซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีจริงๆเพราะว่าเขามีอะไรให้ทำค่าเวลาในทุกๆวันและยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากอีกฝ่ายอย่างดี อย่างแรกอาจจะเพราะว่าเขาทำให้ทางนั้นเชื่อว่าเขาเป็นของตายเพราะออกจากมิติอีกฝ่ายไม่ได้อย่างที่สองคือเขาสามารถช่วยทางนั้นให้เพิ่มพลังมิติได้ด้วยการเจียดพลังของตนเองส่วนหนึ่งเปลี่ยนเป็นพลังให้ทางนั้นหลอกล่อให้ตายใจเพื่อที่จะได้เป็นหูเป็นตาและเป็นที่หลบภัยได้ ถามว่าเขารู้สึกชื่นชอบอีกฝ่ายไหมก็เรียกว่ารู้สึกดีเหมือนกันในฐานะเป็นนางบำเรอกายได้ แต่หากจะให้อยู่ด้วยและให้เกียรติในฐานะคนของราชาปีศาจบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ผู้หญิงที่นอนกับคนอื่นไปทั่วหากเป็นตอนที่พลังของเขาแข็งแกร่งละก็ไม่มีทางที่จะให้ค่า เมื่อเห็นหญิงสาวทำท่าทางราวกับเป็นคนสำคัญขนาดทำให้เขาหึงหวงได้ขนาดนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะเล่นเกมตามอีกฝ่าย เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ชอบให้ใครแตะกายเจ้าเสียงเข้มของชายหนุ่มแฝงไปด้วยอารมณ์ ดังนั้นหญิงสาวจึงเข้ามาออเซาะมากกว่าเดิมเธอเข้ามานั่งตักอย่างใจกล้าลูบไล้แผงอกเกร็งอย่างเชิญชวน จะให้ข้าบอกท่านพี่กี่ครั้งกันข้ามีเพียงท่านทำทุกอย่างก็เพื่อท่านทั้งนั้นหากข้ามีอำนาจในฐานมากขึ้นข้าก็สามารถทำให้ท่านได้รับรู้ความเป็นไปของโลกนี้ได้มากขึ้นเช่นกันให้อภัยน้องเถอะนะคะหญิงสาวเอ่ยคำโบราณด้วยเจ้าใจว่าหนุ่มหน้าเข้มเป็นคนที่มาจากโลกโบราณติดอยู่ในมิติของเธอเพราะถูกศัตรูกักขัง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เธออ่านมาจากนิยายหลายต่อหลายเรื่องเธอเชื่อว่าคนนี้จะกลายเป็นคนหนุนหลังที่สำคัญให้เธอได้ อีกอย่างเธอก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นเพียงปีศาจตนหนึ่งที่ลักลอบเข้ามาในมิติเล็กๆที่ผู้ดูแลสอดส่องมาไม่ถึง ทำเพื่อข้าถึงอย่างนั้นเจ้าก็ไม่ควรจะส่งเสียงร้องครวญครางอย่างชอบใจแล้วตอนนี้เจ้ากำลังหาเหยื่อคนที่20หรืออย่างไรข้าเห็นเจ้ามองเจ้าของค่ายอีกคนด้วยสายตาแสดงความต้องการมากกว่าครั้งไหนๆเสียอีกเขาแกล้งโมโหแต่ก็เอ่ยพูดความจริงออกไปคนตัวเล็กชะงักก่อนจะคลี่ยิ้มอ่อนเพลียมาให้ ท่านที่ไม่อยากรู้ความลับของค่ายนั้นหรือข้าแลกตนเองเพื่อล้วงความลับมาให้ท่านทั้งนั้นหญิงสาวโอบกอดอีกคนอย่างเอาใจ ดวงตาคมหรี่ลงเล็กน้อยทำไมเขาจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเสพติดเรื่องอย่างว่าแค่ไหน ดังนั้นที่อ้างมาทั้งหมดก็แค่ต้องการเท่านั้นเองถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้เอ่ยขัด ข้ารู้ข้าถึงยังรักเจ้าทุกลมหายใจหากถึงวันที่ข้าแข็งแกร่งข้าจะจัดการมันทุกคนรวมถึงเจ้าด้วยสตรีหน้าสมเพชร